ทำไมคุณต้องเลือกแบคดรอปฟิวเจอร์บอร์ดของ บี ยัวร์ อาร์ท หากคุณคือผู้จัดงานอีเวนท์ที่เจอปัญหาแบคดรอปมีราคาสูงเกินงบประมาณ ขนส่งยาก ติดตั้งลำบาก และใช้เวลานาน บี ยัวร์ อาร์ท มีทางออกให้คุณ แบคดรอปฟิวเจอร์บอร์ดของเราจะเปลี่ยนทุกปัญหาให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยความใส่ใจและใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานอยู่เสมอ เรามีทีมติดตั้งที่สามารถผลิตและติดตั้งงานแบคดรอปจากวัสดุฟิวเจอร์บอร์ดให้มีความพรีเมียม พร้อมเติมลูกเล่นที่หลากหลาย เช่น การทำไดคัทติดเป็นเลเยอร์ การเดินไฟเส้นบนชิ้นงานป๊อปอัพให้แบคดรอปของคุณโดดเด่น หรือแม้แต่การใช้วัสดุฟิวเจอร์บอร์ดร่วมกับงานไม้ งานกล่องไฟ โครง Archway และอื่นๆ อีกหลากหลายที่คุณได้เห็นในคลิปวิดีโอนี้ วัสดุตอบโจทย์มากสำหรับออแกไนเซอร์และผู้จัดงานที่ต้องการสั่งงานในเวลาจำกัด หรืองานด่วน ทั้งหมดนี้สามารถเตรียมงานได้ในเวลาไม่นาน บี ยัวร์ อาร์ท พร้อมซัพพอร์ตทุกงานอีเวนต์และรับติดตั้งทั่วประเทศ ติดตั้งได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ งานจัดแสดงสินค้า งานมิทติ้ง งานคอนเสิร์ต งานประชุมสัมมนา แบคดรอปฟิวเจอร์บอร์ดของเราคือคำตอบ ถูกกว่า เบากว่า และใช้งานได้มากกว่าที่คิด อย่าปล่อยให้แบคดรอปเป็นเรื่องยุ่งยากอีกต่อไป สนใจสั่งผลิตหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเราได้เลย บี ยัวร์ อาร์ท หนึ่งในใจเรื่องงานแบคดรอป งานด่วน งานเนี้ยบ งานครบจบที่เดียว